สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
พาเข้าป่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หาเห็ดคือเก่าจ้า
เจอแล้ว
แล้วเราก็เจอแล้ว
ไข่
ไข่ไข่งามๆ
ฝนตกมาเนี่ยไข่งาม
แรงเนาะ ไป
เจอละ
นี่นี่เราต้องนี่ดิดิ นี่เราต้อง นี่ก็พี่น้อง อ่า
ไข่งาม
ไปหาต่อ
ก็
หมูเลยพี่น้อง เจอเป็นหมู่เลยจ้า ปะตองพี่เด้อปะตอง
โอ้ยบ่เห็นดอก
บ่เห็นบ่
เออกำลังสุดลุก
อ๋อบ่ตองนะบ่เห็น นึกว่าเห็นแต่ทีแรก เขี่ยวด้วยจ้ะ
ดอกนี้
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง เป็นหมู่เลยแบบนี้มาสะออนน้ำนะจ้า นี่คือแม่นบ่ตอง
มันขึ้น
นี่ กำลังสิออกดอกซุบๆเลยนี่พี่น้องเห็นบ่
ดอกน้อย
มาดอกน้อยจ้ะ อะไรอีกอะไรอีกเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่น้อง ดินแห้งเหมือนนี้นะบ่ตองเนาะ
ฝนตกหลายมื้อ
นี่บ่ตองดอกมัน ดอกจุ่มๆงามๆ สองดอก เอาคนละอีโหลด ไปจ้ะหาต่อ
หาต่อ
พี่น้อง สองไข่ ไปจ้ะหาต่อ ไข่งามอีกแล้วจ้า งามๆใหญ่ๆพี่น้อง
ปาดไข่มัน
ปอด โพดโพ ไข่บักใหญ่ กำลังซุบลุบกำลังโผล่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ผมแม่นเนาะ เจออีกแล้ว
มีแต่ไข่เลยเนาะ
อืม พี่น้องกำลังซุบลุบเลยจ้ะตัวนี้ เฮาบ่ต้องเขี่ยเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นเขี่ยไว้ให้เฮาละ
เปลี่ยนเนาะ
แผ่นอึตึ ไข่นี้งามงาม พอต้องมีสองไข่เขี่ยเลย ดี ไข่น้อยๆเบิ่งนุ่มแต่อ๋อบ่ต้องมีอีก เบิ่งนุ่มบ่ต้องดิพี่น้อง มีอีกจ้ะโอ้โหเลยทาด
เกือบเดียบพี่น้อง
เขี่ยเขี่ยอ๋อเขี่ยเขี่ย อะไรน่ะ
โอ้โห
โอ้ปาดพี่น้อง เต็มเลยจ้า เดี๋ยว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 ช่วยกันเขี่ยก่อน
เปลี่ยนดี
จะให้เขี่ยให้ดึงด้วยพี่น้อง
โอ้โห ดอกนี้
โอ้
เนาะเป็นระดอก
งามขนาดเลย งามขนาด
โลใหญ่อีกต่างหากเลยพี่น้อง สะออนดิดอกนี้
ดอกเป็นหมู่ว่ะนี่เนาะ เอ้ยมันแต่ละดอก
ปาด
เต็มกำ ดี แกงได้เป็นถ้วยแล้ว
ไปพี่น้องไปต่อครับ
แล้วจ้า น้องงามๆ ไข่ว่าไง ไข่ใหญ่มาก
น่าจะเป็นหมูเนาะ
แม่นบอกว่าต้อง หามันนู ไข่ที่สอง
มีหนึ่งห้อง
ไข่ใหญ่ๆมีแฝดนำ มีลูก
เดี๋ยวมาทางนี้เห็นขาวๆ
สิไหน
เห็นปะ
เต็มเนาะ ใส่
ไม่เห็น
อ่าน
เปิดไป นั่นแหละ
ระบะ
ไม่เห็นเลย
เนาะ งามงาม กำลังโผล่โผล่ตัวนี้
งามเนาะ
อืม
เลขเยี่ยม
ได้เตรียมมาเขียวมีหนุ่มบะตองหมดแล้วบ่นี่ไง
ไม่เห็นเลย
ม่อนบ่ ดีหลายๆเลย เนาะ กับไข่เก็บเองเด้อ จะไปใส่ตะกร้าน้ำบ่อตองจ้ะ ดีงามงาม ดูพี่น้องดอก ไข่นี่เนาะไข่ที่น้อง ไข่มันบ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้อจ้ะ มันจะใหญ่ขึ้นคนนึกอยู่ดอก แต่บ่ใหญ่ ไข่ดอกน้อยเนาะ บ่ตอง จะมาเบิ่งปันทิเพาะเดมีอีกบ่ตอง นี่น้อง
กำลังผูก
กำลังผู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  <laughs> เบิ่งในมือสาวไข่เอ้า
เห็ดเพาะดีๆนี่เอง
เห็ดเพาะดีๆนี่เอง ต้องหลายไข่
มันผู พี่น้องวันฮิต เห็ดเพาะ ไปต่อ
คนหลายเด้อพี่น้องเฝ้าได้บ่นี่ นี่เป็นหมู่นี่
อืม
มาเบิ่งน้องป้า
อย่างไรก็เก็บเอว
ยังหลายจิบเอวของมันลุงว่าโอ้ยมื้อนี้พาป้ากับลุงมาหาเด้อจ้ะ
อืม อืมเพิ่นอยาก
เพิ่นอยาก
แบบนี้แหละ
เพิ่นบ่เคยมาจ้าก็เลยพามา
อืม เนี่ย
อ๋อตุ๊
ไข่มันอยู่สบายอยู่แบบนี้แหละ
โอ้ มันออกแบบนี้เนาะเอ้เบิ่งเลย
สิได้ของป้า
นั่นเด้
เอ
เออไปเรื่อยๆไปเรื่อย
อ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ๆนี่จ้ะ งามขนาดดอก
ไข่งามขนาดเลย
โอ้ยพอดีสุบ ดิ
ว้าได้หลายแล้วเฮา นี่พี่น้องสามดอกงามงาม
ทันได้เนาะไฟประสันเนาะ
เออ
ไปไปหาต่อ
ของไผ
นี่ได้เฮ็ดหันเฮ็ดคนนี้ได้
แม่นบอก มีอยู่จุ่มเดียวนี่เพิ่นวะ
งามขนาดพี่น้อง
สาวไข่คือเห็นดอกเดียวสะ
ค่อยเห็นว่าป้านะบ่เคยเห็นจักเทื่อจ้ะวะ
เอ้ย หาหมูก่อนซะ ดอกงามพะนะ ปาดปาดปาดงามปานนี้
เฮ้ยเฮ้ยอีกดอก
นี่เด็บ่ตอง
นี่นะ
เออ งามพะนะ ไปหาต่อ ที่ได้บ่ตองแม่นบ่นี่ดิดิแม่นนะนี่ดิ
ใช่ละ
นี่นี่นี่น้ำเกาะนี่ นี่ หายนุ
แดงจังเลย
หากันเด้อพี่น้องเด้อ ปลานี่
โอ้ย กบสุกแหละ มีตายแต่มอดเว้าความใดมีแต่มอด
นี่บ่ต้องใต้พื้นนี่
โอ
งามงาม
้
นี่นี่มันอยู่ป่าอยู่
ป๊าด
ปาด
เดี๋ยว
สะอ่อนขา
ถ่ายผู้ค้าผู้สาว
ตัวนี้แห้งเต็ก
นำบ่
ใครชอบบ่อยนั่นก็ตามเหือน
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่เสียเย็น
โอ้ย
อืม
เจ้าก็หาตามโสดยางนี่เลย
เออย่างเป็นแถวเลย
ไปหาต่อ
ย่างเป็นแถวมันจมบ่หลง
จ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ กำลังสุกลุก ไข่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  ดอกเดียวงามงาม
ใหญ่เด้อพี่น้อง
โอ้ ยาวๆเนาะพอคุณออกมาเนาะ
อืม
จ้ะ น้อง เจอไข่งามๆอีกแล้ว อ่ะของไข่ ดอกน่ารักน่ารัก
คือเฮ็ดหัวนี่ แปลกขึ้น มันขึ้นบ่
เออ
ขึ้นบ่ ขึ้นบ่
ไฟไข่บริกินเนาะไฟแบบนี้ และ
มันคือก็เฮ็ดหัวนี่เนาะมันขึ้น
มันก็ขึ้นคือกันเอาแค่นี้
มันดันกำลังดันขึ้น
เขี่ยบนบนเขา
พี่ต้องดอกงาม
ดอกงามเนาะ
อืม
ใหญ่ไหมดอกนี่
ใหญ่แล้วตัวนี้
มันก็เลยเฮ็ดเลย ดันขึ้น
เจอดอกบานซุบลบอยู่
โลดตาคุณเนาะ หากูขึ้นบ่
ขึ้น ไป
ต่อ
พี่น้อง
โอ้ยาวข้างล่าง
นี่ดิ ไม่ต้องนี่ดิ ตะกร้าเจ้าสติงระบอต้อง นี่ ดินยึงยึง
นี่ดิ
มันกับแมน ดินกำลังยึงยึง
โอ้ไข่ใหญ่
มันต้องบอกต้องเทียบมันทาง ทางตะกร้า ใหญ่ขนาดพี่น้อง โอ้ เสียดาย มีดอกเดียว
อืม
งามงาม
เนาะ
เอาปะ จิ้ม
งามแท้ๆอืมมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดซอยกันเด้อ
อยากกินอยากกินเหรอวะ
อยากหลายพุ่นน่ะ
เอาดอกนี้
ได้หรือบ่
นี่นี่นี่
ใส่
ปาด บ่เห็นเนาะ
ได้เห็น โอ้ยบ่ได้เห็นได้นี่ป้านี่เกือบบ่นั่งตำเอา
นี่แหละสาวเรือน้อยมันก็แบบนี้แหละป้า
บ่เห็นห้องเฮ้ย
เห็นห้องเนาะ
บ่งไผ่ก็พอยิ้มนี่บ่งไผ่ก็
ดีโอ้ตะกร้าใหญ่ขนาด
นี่
มันเลยบ่เต็มจะเชื่อ ไปหาต่อ
อืม
เนาะ
อืม
งามไป หาต่อ
งามขนาดเนาะดอกเนาะ
โอ้มีดอกบานมันเนาะพี่น้องเนาะ
มันอยู่ลึกดิพี่น้อง
อยู่ลึกเนาะ เปลี่ยนบอลใหม่แต่เมื่อกี้นี่แคมทาง
โอ้ มันแห้ง มาเดี๋ยวนี้สีซุ่ม
มันมันมันเข้าป่าน ขอไปเบิ่งนู้ความงามมันเป็นนี่ได งามแฮง
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเดี๋ยว
เออเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำน้ำลุงก่อนพี่น้อง
คนไปเอา
ลุงว่างามขนาดสาวไฟไปเบิ่งเนาะ
มีมีมี
อมลุงบ่แต่หนีพี่น้องเอ้ย
ป๊า
ปาด มาสะออนน้ำเสาไข่ก็เบาตองนะจ้า
ป๊า
งามแต่แท้ จะได้เบิ่งลูกบ่าวตอง เอ้ยดี ไปหาต่อ งามแต่แท้ ไปจ้ะ
บุกหมอเบ็ดเพิ่นก็โอ้ย
ตัวใดก็พ่อตัวใดเนาะป้าเนาะ
แต่แม่นจ้าเดี๋ยวคัดหมอเบ็ดไว้ก่อน
<laughs> ดูนี่พี่น้อง
โอ้ย
สองไข่
อืมงามขนาดเลยอื
อื
มนะ
ม ได้กินเกงแล้วเนาะป้าเนาะ
เออ ได้กินแล้วบัดนี้มาเจอหม่องแล้วโอ้โหแล่น
เนาะ
แล่นแล้ว นี่มาเจอหม่องแล้วบัดนี้เห็นได้กินแกงแล้วบัดนี้
ไปหาต่อ เนาะ เดี๋ยวสาวไข่หาไม้จิ้มก่อน นี่
มืออาชีพเขาเนาะ
งามงามนี่จ้ะ เด็ ไปจ้ะใส่ตะกร้า บ่ตอง
อืม
เฮ็ดหลายอยู่ด้วยจ้ะมัน
บ่ผิดหวังเลยพี่น้อง
ระหว่างนี้เฮ็ดหลายเนาะมันยังรวมซุบซิบซุบซิบอยู่ เดี๋ยวหาก็เลยพี่น้อง งาม
ต่อ
อ่อนนำกันพี่น้องอยู่เป็นหมู่เลย
นี่เลยลุง
แม่นจ้าเนาะเป็นหมู่แบบนี้ใครอยู่
จ้า ป้าก็จนสะอ่อนป้าก็ได้
โอ้ ย บ่เคยเห็นเป็นหมู่แบบนี้เฮ้ย แม่นมดบ่สายมือนี่
แม่นหมดเลยนะบ่ได้หาโลด
กูว่าเดียวย่างไวละแม่เฮ้ย
ค่อยไปแล้วบัด
อันนี้ดอกหนึ่งบ่ตองนี่ดิ
หรือว่าไปโดดโดดเข้าป้าหาก็ได้แถวเดียวก็ได้
นี่เห็น
ว่า
โอ้ยเดี๋ยวได้หลายดอกขนาดเลย
เต็มกำอันเนี้ยนี่ดอกพี่บ่ตอง อืม
งามขนาดเลย
ได้ไปแล้ว
ดี
เดี๋ยวมันมันยังขาด
หาต่อ ไปถุงเซฟเหรอบ่ตองเอาไหม สองดอกเพาะอืมถึงเขากำพี่น้องบ่ตองเอ้ย นี่นี่พี่น้อง นี่จ้าอีกดอกหนึงบ่ตอง นั่นเห็นเห็นแล้วเดี๋ยว กำลังจูบกำลังจูบ
ซูมให้ก็มี
เห็นแต่ดอกนี่บ่ตอง
บ่เห็นแล้วบ่
นี่ดิ
บ่เห็นแล้วก็บ่เห็นแล้วก็เหยียบเป็น
ปะ โอ้นี่ดิ ไป เก็บเลย เป็นห้องมาให้ถ่ายเด้อพี่น้อง อายด้วยจ้ะนี่ นี่ ไปหาต่อ ดี ป้าว่าบ่ทันเคยเห็นเห็ดผึ่ง เสาให้เห็นแล้วไปจ้า
มันงามดอกนี่ก็ได้
เจ้าเขี่ยป้าเอ้ยเจ้าเขี่ยไว้ให้แล้ว มันก็เห็นเลย เดี๋ยวป้า
อุ้ยมันกำลังพ่วมพ่นเนาะ
อือ เห็นบินปลูปลูเลยแม่นแหละ
อืม
ปัญหาเห็ดเพาะเนาะเฮาเนาะ
<laughs>
ดีไข่พวกใหญ่
ไข่งามค่ะ
เข่งนู้ปะ
ไข่งามงาม
บินปลูปลูเลยแม่นละจิ้มเอา
โอ้
เห็นแล้วก็จิ้มเอา
มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อแต่แม่นม่วนโอ้เด็ดเขาด้วยตาเท่านั้นเนาะ
อืม
อืมดอก
งามงาม
ยังกินมัน
โอ้จักละป้าเอ้ย เนาะเขียนแล้วเนาะ เพิ่นจะห้อยเพิ่นเอาแต่วินเนาะ
อืม ห้อยก็เจ้าเอาตะเวน
ดิ
พี่น้องเอ้ยเจออีกแล้ว โอ้ย งามนี่จ้ะ
ไข่ปานเห็ดเพาะเขี่ยเขี่ย
มีดอกเดียวนี่บอก
จ้าเขี่ยมันนี่ปะ
พวกบอลแล้วก็ย่างไปไวเถอะว่าบวกบวกบวกไป
อ้าวเราคนเร็วเนาะ
เออ เราไปจังไดวะ
เขี่ยหาต่อ พี่น้อง มาเจอหมูใหญ่แล้ว อ๋อจักดอกนี่ เก็บเลยค่ะ เก็บเลยคุณดวงเก็บเลยปาดพูดพู
ป้าเราเห็นหมู่ใหญ่แล้วเราก็
อืม เจ้าไปเอามีดมาบ่
บ่
เจ้าใส่มือเลยเนาะ
อืม
อืม มัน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 ดีดิ อืมแม่นมดนี่
โมเมนต์โมเมนต์คือเฮ็ดไอ้
เดียนเหรอ
ผู้ใหญ่เฮ็ดละงู
นี่ดิ
อืมหมูใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
หมูใหญ่หมูใหญ่เจอหลายดอก
ที่ตั้งหลายดอก
อืม
เต็มหมดเลย เออบาดมันออกก็เนาะเป็นแผ่น
อืมมากันหลายคนอีกด้วยจ้ามื้อนี้กันเลย
อืม คล้ายๆเห็ดปวกเข้าไปหั่นน่ะ
อันนี้ อันนี้หมูน้อยดินี่
หมูน้อยอีกนี่
เออ
ใหญ่กว่านี้ก็มีอีก
เมื่อคืนได้ ใหญ่กว่านี้เมื่อคืน
โอ้เมื่อคืนได้ใหญ่กว่านี้อีก ตายเสียดายเด้บ่ได้มาเมื่อคืนนี้เนาะ
หมดมันก็หลายเติบได้ตัวหามันที่
หมดแล้วบ่มีอีกบ่
อืม
งามงาม หมูเดียวนี่พอแกงเลยหมดแล้วบ่
เนี่ย
ยังอยู่ดูดิโอ้ย ใส่อีก เคลียร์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 
หมดแล้วนะ
หมดแล้วเนาะ เจอทั้งไข่แล้วจ้ะพี่น้อง กำลังสุกลุกอยู่ ดิ ไปจ้ะไปหาต่อ
เป็นหยัง เป็นแบบ
หาก็ออกเนาะ
อืม เป็นแบบนี้
มัน เครือไม้โอ้ข้างล่างก็มีลุง
นี่เลย
โอ้มันหาก็ออก ซ่อนกันเลยนี่ดิลุง นี่ก็หาก็ออกลุงเอ้ยนี่ดิ
อืม
โอ้มันมีแนวกินเหรอคะ
อืม
ตัวนี้ไข่ใหญ่อยู่
มันบ่เป็นแล้ว
อ่ะพี่พี่ลุง
มันบ่เป็นมันบ่เป็น
แต่ว่าเฮ็ดไอ้ดอกน้อยๆหลายดอกอยู่สาวเก็บกับสาวนั่งที่
งามเนาะ พอดีปานเห็ดเพาะเนาะ เข้ามาเห็ดละโงกเข้ามาเห็ดเพาะเฮ้ย <laughs> แกงคือเห็ดเพาะเลย
เนาะ
ไป
บ่งาม
มีแต่ดอกงามตัว
น้อง
ผลงานผลงาน
นี้หั่น
ผลงานของซูมเฮา นี่จ้ะ ได้พอกินทุกคนโอ้ในถุงนี้หลายขนาด
<laughs>
รักเอาสักเครื่องได้บ่
อืม
แล้วเราไปเอาอยู่หันเด้
เนาะ
ตอนเรานั่งไอเอาหัน
ไป ดึกแล้วจ้ะสิพากันเมื่อแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ได้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่ในด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ